โอ้โหหมอกมันหนาขนาดนี้เลยเหรอวะ
หมอกหนามากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะป้าตุ้ยอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ หมอกลงหนาเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาที่นี่นะคะ จิตรกรฟาร์มค่ะ เราจะมาพบกับเกษตรกรดีเด่นปี 2562 และ 2563 นะคะ 2 ปีซ้อนเลย ประธานชมรมปลาสวยงามเมืองลิกอร์ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะไปชมกัน เจอน้องโอก่อน น้องโอบอกว่าถ่ายได้ เราก็ถ่ายได้เลย นี่น้องโอนะคะเพื่อนๆ ค่ะ น้องโอมีอะไรจะแนะนำไหม ไหนตัวเด็ดๆของเราเนี่ยอยู่อ่างไหนหรอ
เดี๋ยวให้ ก็ต้องมาคุยกันดีกว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ โห นี่ตัวใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ล่ะ ลายสวยๆ สีสดมากเลยนะคะ ป้าตุ้ยแอบเห็นถ้วยรางวัลนะ เราไปดูกันดีกว่าเนาะ ก่อนดูถ้วยรางวัล นครศรีธรรมราช ชมรมปลาสวยงาม เมืองลิกอ ถ้วยรางวัล ชนะเลิศอันดับ3 นี่ถ้วยรางวัลชนะเลิศ
ว้าวเลี้ยงใหญ่เลยเนาะ
ได้มาครบทุกรางวัล
ว้าวนี่คือที่ได้รางวัล
ใช่
ว้าวป้ายรางวัล
ถ้วยอันนี้ถ้วย ค่ะเพื่อนๆคะคุณจิตกรค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าของฟาร์ม เดี๋ยวก่อนอื่นเลย อุ๊ย อะไรอยู่ข้างๆ เขาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องไฮบริดครับ
ไฮบริด น้องไฮบริด โอ้ยชื่อน่ารัก อะไรคือสิ่งที่เด็ดที่สุดในฟาร์มของเรา
อันนี้ เด็ดที่สุดตอนนี้
ค่ะ
เรากำลังพัฒนาปลาป่าแฟนซี
ปลาป่า แฟนซี
ใช่ครับ
มีตัวอย่างให้ดูไหม
ตัวอย่าง เดี๋ยวเอางี้เราเอาของเด็ดมาด้วย เรามี
ของเด็ดของเราคืออะไร
ไม้ล่อ
ไม้ล่อ อ๋อ
อันนี้เขากำลังนิยม
เอาไปค่ะ กำลังนิยม กำลังฮิต
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ว่านี่คือปลาป่าที่เราพัฒนาออกมาให้เป็นแฟนซี
ค่ะ
ตอนนี้ตัวนี้เป็นสีลุ้งมันจะเป็นสีลุ้งสีเหลือง
โอ้ใช่ตุ้ยเห็นเลยเป็นสีรุ้ง
สีลุ้งสีเหลืองแล้วก็ อย่างตัวนี้ก็ออกแกมแดง ก็ชุดนี้ก็ได้ที่3ของงานฟิตวิลเลจ ที่เราเคยไป
บ้านโป่งเหรอคะ
ใช่ครับล่าสุดที่
อ๋อ
เราไปประกวดมา
สวยมาก
ก็ได้ชุดนี้ได้ที่3
อ๋อ ค่ะ
นะครับ นี่
สีสวยมากปลาป่าเหรอคะนี่ยังคงเป็นลักษณะของปลาป่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่เป็นสีแล้วสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสุดยอดอะ
ใช่ครับนี่ก็คือ เขาเรียกว่าทำปลาป่าที่ไม่ใช่ปลาป่า
แต่ก็ยังไม่จบใช่ไหมคะยังไม่ได้หยุดแค่นี้
ครับ ยังไม่ได้หยุดแค่นี้ครับ
อ๋อเรายังมีเจตนาจะให้เขาไปทิศทางไหนอีกคะ
ก็
สีเต็มๆเป็นนีโม่เลยไหมหรือยังไงคะ
อันคือทุกวันนี้
โอ้สวยมากอะ
จากที่ว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเรายังไม่เคยเห็นนีโม่ทุกวันนี้ยังออกมาเป็นนีโม่ได้และทำไมเราจะทำไม่ได้
ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ
นะครับถ้า อันนี้ก็ออกแกมแดงแล้ว
อ๋อมาแล้วเขาด้านข้างให้เห็นแล้วนะคะเพื่อน
อันนี้จะเข้าสีแดงแล้ว
ๆค่ะ สีรุ้งล่ะ
มันไปไม่ได้
โอ้สวยงาม
เกาะไม่ได้ แล้วก็เชื่องด้วยเรา
อย่างป้าตุ้ยอาจจะเป็นคนมีความรู้น้อยมันจะเป็นปลาป่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน
ครับ ใช่ใช่
แล้วปลาป่าที่เราจะพัฒนา ไอเขาเรียกว่าอะไรอัตลักษณ์มันจะหายไปไหมคะอย่างเช่นแก้มแดงพอมันเป็นสีแล้วมันก็จะไม่เห็นว่าแก้มแดงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องแต่เขาเรียกว่านัก
ค่ะ
breeder จะรู้ว่ามาจากทางสายไหน
ค่ะ อ๋อดูปุ๊บเนี่ยอัตลักษณ์เขาจะยังอ่ยู่คือปลาป่า
ใช ใช่ ใช่ครับ
ลักษณะของปลาป่าภาคใต้อย่างชัดเจนมาก
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะที่ควร
ก็คือเนี่ยครับจะมีวงหางนะครับวงหาง สีแดงถ้าเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ของการประกวดก็จะมี1 ใน 3อะไรในที่ว่าเขากำหนดมา
ค่ะ
สีของวงหางนะครับแล้วก็จะมีหยดน้ำ
ค่ะ
หยดน้ำตรงชายน้ำที่เป็นสีแดง
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ก็คือจะต้องแหลมลงมาเลย
เขาเรียกว่าหยดน้ำสีแดงจริงๆชายน้ำเนี่ย
หยดน้ำ
ชายน้ำก็คือเรียวยาวเรียวยาวลงมานี่ก็คือเขาเรียกว่าตามลักษณะของมาตรฐานเกณฑ์การประกวดทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือชายน้ำไม่ย้วยชายน้ำไม่ ก็คือเนี่ยตัดลาดเอียงลงมา
ค่ะ
นะครับนี่คือ
แล้วแก้ม
แล้วก็แก้มก็จะเป็นแก้มเขียว
เขียว นอกจากเจ้าปลากัดป่าภาคใต้ตัวนี้แล้วนะคะคุณจิตรกรก็ยังมีปลากัดป่าจากบึงโขงหลงที่ชื่อว่ากีตาร์ด้วยนะคะเพื่อนๆหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนี่ใช่ไหม
เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าที่เขาพูดว่ามันมีที่เดียวที่บึงโขงหลงถูกไหม
อ๋อค่ะ
ก็คือเห็นไหมก็คือเรียกว่า
สวยเนาะ
ความแตกต่างมันไม่เหมือนกัน
เออมันไม่เหมือนกันจริงๆด้วย
ใช่อีสานมหาชัยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่พัฒนามาแล้วเนาะ
ใช่ ที่พัฒนามาแล้ว
โอ้สวยมากอะ จะเป็นสีทองแล้ว
จะเป็นสีทองแต่สวดทรงทุกอย่าง
ก็ยังเป็นปลาป่า
ก้าน ก้านหงก้านหางอะไรนี่ก็คือยังคงต้องเป็นก้านหางแตกสอง
ชัดแจ๋วสวย
ครับ เราก็จะค่อยบีบทรงก็ดึงเชื้อ
โอ้สวยงามมากเลยอะ เพื่อนๆ คะ คุณจิตกรเล่าให้ป้าตุ้ยฟังว่าคุณจิตกรเป็น home breeder ค่ะ ตอนแรกป้าตุ้ยก็งงเนาะอะไรคือ home breeder อ๋อ ก็คือคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ แล้วก็ breed สายพันธุ์หรือว่าจับคู่หรือว่าเพาะพันธุ์อยู่ในบ้านแบบนี้ค่ะ
สายพันธุ์แล้ว เราได้จำนวนเยอะเนี่ยผมก็เลยทำออกมาเป็นชั้น เขาเรียกว่าสั่งโรงงานฉีด
ค่ะ
ไซ
เนี่ย <laughs> ไซส์พิเศษ
ส์พิเศษ ก็คือมันจะเทียบเท่ากับบ่อรอง 80
ลองกลม
รองกลม80
80 เซน
ก็คือเรื่องยาเรื่องอะไรเรื่องปริมาณน้ำเราจะได้แบบ fix ให้มันเป็นมาตรฐาน
อ๋อ เราก็มีสูตรของเราเลยว่าน้ำเท่านี้ปลากี่ตัว
ใช่ครับ นั่นแหละ
แล้วอย่างกระมังเท่านี้ค่ะ แนะนำได้ไหมคะว่าเราควรจะใส่ปลาสักกี่ตัว
จริงๆปลากัดเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้มีความหนาแน่นจน300 500เนี่ยเราใส่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้ใช้ออกซิเจนในน้ำ
อ๋อค่ะ
ถูกไหมครับโดยส่วนใหญ่เลยปลาความหนาแน่นของปลาแต่ก็เรื่องการเจริญเติบโตเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนน้ำเอา
อ๋อค่ะ
ขยันเปลี่ยนน้ำอัดอาหาร เน้นลูกไหล
เปลี่ยนน้ำเนี่ยอาหารคือลูกไร
นะ
แล้วเวลาเปลี่ยนน้ำเนี่ยเขาไม่กัดกันเหรอคะ คือมันมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนน้ำเนี่ยปลากัดจะกัดกันเละเลย
สูตรของผมนะครับสูตรของผมเราจะเปลี่ยนตอน
ค่ะ ความลับมาแล้วนะคะเพื่อน
<laughs> เราจะเปลี่ยนตอนเหมือนว่าถ้าแต่ก่อนเลยเหมือนก็พอผมเลิกงานมาปุ๊บ
ๆค่ะ
ผมก็เลยมาสังเกตกับวันหยุดเปลี่ยนตอนเช้าพอมาดูตอนเที่ยงเอ้ากัดกัน
ค่ะ ค่ะ กัดกัน
กัดเพราะว่าเขาได้น้ำใหม่เขาจะแย่งพื้นที่แต่พอ
ค่ะ
วันไหนที่เราไปทำงานแล้วเรากลับมาเปลี่ยนน้ำตอนเย็นแล้วเราก็ปิดไฟให้เขานอน
ตอนเย็น ค่ะ
เอ๊ะก็มองกันไม่เห็นเขาก็
อ๋อ
แยกย้าย
เทคนิคก็คือมืดๆนะคะเพื่อนๆมืดๆเปลี่ยนตอนเย็นๆ
แยก ใช่ครับ เปลี่ยนตอนเย็นๆแล้วก็
กลางคืนนั่นแหละ
เปลี่ยนเสร็จก็ปิดไฟให้เขานอนเลย
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะไม่รู้เรื่อง <laughs> เช้าตื่นขึ้นมาเป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่มันจะเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่าเช้าคือเช้าตื่นมาก็จะเป็นในรูปแบบว่ามารออาหารแล้ว
ค่ะ
ก็คือจะรอกิน
ค่ะ ในที่สุดเขาก็จะกลมกลืนกัน
อ่า
แล้วเราถ่ายทำความสะอาดยังไงคะ
ก็เราจะใช้ปั๊มดูด
อ๋อ ใช้ปั๊มดูดเลยนะคะ
ใช้ปั๊มดูดเลยเพราะว่าแต่จริงๆเนี่ยพอเนี่ยพอมาเป็นกะละมังอย่างเงี้ยพอเราดูดเหลือน้อยปุ๊บเราก็ยกไปเทได้ยกไปล้างทำความสะอาดได้แบบ
เพราะว่ามันเบายกได้
ทีเดียวเลย ใช
แล้วเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
่
เราเปลี่ยนถ่ายน้ำแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ครึ่งหนึ่งเลยไหม
อุ้ย
หรือแบบแทบจะ100%
ผมเปลี่ยน100%เลยแต่แค่ว่าผมจะใช้เทคนิคของการ
อ๋อ
drop อุณหภูมิ ไว้
drop อุณหภูมิทำยังไงเอ่ย
ก็ อ่าโอ้โหนี่ประตุ้นมันล้วงความลับ
อ้าวเราต้องล้วงความลับนะคะป้าตุ้ยมาแล้วทั้งที
อ่าโอเค
นี่ข้ามมาหลายจังหวัดมากเลยนะคะ
นี่นะครับ โอเคนี่
อุ้ยสวย
ถ้าประตูสังเกตว่าเราจะมีเขาเรียกว่าจะมีกระมังเปล่า
ค่ะนี่กะละมังเปล่านะคะสำหรับการเรากำลังคุยกันเรื่องอุณหภูมิของน้ำนะคะเพื่อน
ไว้ อ่า กระมังเปล่า เรื่องอุณหภูมิของน้ำอย่าง ถ้า บ่อนี้เราจะเปลี่ยนพรุ่งนี้นะครับเราจะเปลี่ยนพรุ่งนี้เราจะเติมน้ำบ่อนี้ไว้เลย
ค่ะ อ่า อ๋อวางน้ำให้อุณหภูมิเดียวกัน
ใช่เพราะว่า
แล้วหลังจากนั้น
อย่างที่ผมบอกป้าตุ้ยว่า สูตรนี้เทคนิคนี้มันสำหรับบุคคลที่ทำงานสองหน้า
อ๋อ
เวลาไม่มี
เวลาน้อยเราก็ต้องทำอย่างนี้เตรียมไว้ก่อนเลย
เวลาน้อย แล้ว เตรียมอุณหภูมิเดียวกันพอตอนเย็นเลิกงานมาปุ๊บไม่ให้เสียเวลาเราก็เอากระชอน กวาดทั้งหมดเลยมาถัก
ช้อนตัวมาเลยจบเลยโอ้ยง่ายมากคุณเพื่อน
ถูกต้อง นี่แหละก็คือ
เทคนิค
ไม่เสียเวลา
เออ
มาค่อยๆดูค่อยๆอะไรเงี้ยก็คือ
ใช่แล้วคราวนี้เราก็ทำความสะอาดกระมังนี้เตรียมไว้สำหรับคอกต่อไป
ใช่เสร็จแล้วก็ปิดไฟนอนข้องนี้ก็คือ
จบเลย ปิดไฟนอน
ก็เขาก็จะไม่กัดกันแล้วอย่างที่ผมบอกว่ากลับมาเปลี่ยนตอนเย็นปุ๊บแล้วก็ปิดไฟนอนเนี่ยถ้าอย่างเป็นพวกหูช้างเนี่ย
โอ้ย happy โอ้โหช้างสวยมากนะคะ
ถ้าเกิดหูโกงหูขาดก็จะกลายเป็นปลาที่
ด้อยค่าเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างพวกเขาก็คือเอกลักษณ์เขาคือที่หูแต่พอเปลี่ยนน้ำทีก็กัดกันทีเงี้ยก็
อื ม อืม ค่ะ
แล้วหูมันกัดง่ายไง
ใช่
<laughs> ไปกัดหูช้างพอหูเพื่อนใหญ่โอ้โห ฟัดกันมันเลย
อันนี้เราก็ไว้ในนี้จนโตเลยเราไม่ต้องมีการลงขวดฟอร์มอีกแล้วใช่ไหมคะ
ลงครับ
หรือว่าลงในที่สุด
ลง ก็เรียกว่า เทคนิคจะเหมือนกันหมดในรูปแบบที่ว่าพอเริ่มได้ไซส์เริ่มได้ขนาดเริ่มเห็นแบบเห็นแววบางตัว
นี่ อ๋อเอาเฉพาะตัวที่มีแวว
อ่า ใช่ครับเพราะว่าพอเราทำเราไม่สามารถทำจำนวนเหมือนทางนครปฐมได้
อ๋อใช่สถานที่เราเป็น
อ่า
home นี่เนาะ
ใช่เราก็เลยจำเป็นต้องมาดูแววบางตัวเพราะว่าอย่างบางตัวฟอร์มไปก็
ค่ะ เลือกซอง ก็ศูนย์เปล่าอ
เรียกว่า นั่นแหละฟอร์มไปก็ศูนย์เปล่าแล้วก็เลยต้องมาเนี่ยเล็งเห็นว่า
ืม
อย่างตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนหูสวยหูกลมหู
อ๋อนำไปแล้ว
balance นำไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะ แยกไปเลยเราก็จะมีโซนข้างบ้าน
ค่ะ ตามไปดูดีกว่าค่ะเพื่อนๆโอเคโอ้ยมีปลาสอดด้วยเหรอคะ
ครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เวลาเราไปออกพื้นที่บูธเวลาจัดบูธเราก็จะมีกิจกรรม
อ๋อ
เพราะอย่างที่ผมบอกพอผมเป็น
มีม้าลายด้วยเพื่อน
เป็นประธานชมรมปลาสวยงามแล้วเนี่ย
ๆค่ะ
มันเลยเขาเรียกว่าขีดจำกัดกับ ขีดจำกัดแต่ปลาป่าไม่ได้เวลาเราออกบูธ
อ๋อ
ทางปลาทองก็ว่าไม่มีบูธปลาทองให้เขาหรอไม่มีบูธปลาสวยงามเราก็เลยต้องจัด เพราะ
อืม
ครอบครัวบางครอบครัวผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้สันทัดเรื่องปลากัดถูกไหมแต่เด็กและผู้ชายเนี่ยจะอยู่ในใจของเยาวชนเกือบทุกคนแต่งั้นถ้า
ค่ะ อื ม อันนี้ก็คือสำหรับเด็กและสตรี
อันนี้ก็คือสำหรับ
เรียกความสนใจเข้ามาในบูธของเรา
ใช่ครับถ้าไม่งั้นถ้าคุณแม่บ้านไม่เดินเข้าบูธปลากัดคุณพ่อบ้านจะเดินเข้าได้ไหม
ถูกต้อง <laughs> ทางนี้ฉลาดมากเลยนะ
เรา
วิธีดึงลูกค้า
ก็เลยต้องหา เนี่ยเราก็จะมาแยกฟอร์มแยกอะไรไว้ โอ้จะ
อ๋อเราก็มีที่ฟอร์มของเราเหมือนกัน
เป็น ใช่ครับ
อ๋อเราก็คือใช้ แกลลอนแบบนี้แกลลอน 5ลิตรนะคะ
แกลลอน 5 ลิตรแกลลอนน้ำก็
นี่เราแอบดูสิมีตัวไหน
อ๋อขายหมดแล้วป้าตุ้ย ยิ่งช่วง
ขายหมดแล้ว
ยิ่งช่วงอันนี้ก็จะ
เป็น ดีมากเลยอะไรที่ขายหมดเนี่ย
คืออะไรเป็นในรูปแบบว่าพอ เขาเรียกว่าก่อนโควิดผมยอมรับว่าปลามันจะเยอะแต่พอโควิดหายไปปุ๊บเขาเรียกช่วงกอบโกย
ค่ะ โอ้โหช่วงนี้นี่ปลาขาดแคลนมาก
ก็คือ ใช่ครับก็มีบูธไหนออกบูธนั้นออกระบายถ้าเพราะว่าเราถามว่าเราก็หวั่นไหมว่าจะมาอีกรอบไหมมันก็เป็นที่น่าหวั่นเราก็เลยต้องเป็นอะไรในรูปแบบว่า
ใช่
อะไรที่ระบายได้แล้วก็ระบาย
ปล่อยได้ปล่อยไปอย่ายื้อไว้
ใช่ครับ ไอ้ที่เห็นแววเราก็จะมาลงถัง20 ลิตร
อ๋อ นี่ก็คือถัง20ลิตรที่เราเตรียมน้ำไว้นะคะแล้วเราก็เตรียมใส่ใบหูกวางลงไป
ที่เราเตรียมไว้
เนาะ
ใช่ครับใส่ใบหูกวาง
คืออันนี้คืออะไรคะใบหูกวางสดหรือ
<laughs> ไม่ใช่ครับอันนี้คือใบไม้ตก
ใบไม้ตกลงไปอันนี้ก็คือเตรียมใส่ใบหูกวางลงไปนะคะแล้วก็ทำพู่ให้เขาด้วยเนาะบ
ก็คือ
างอันมีพู่ด้วย
บางอันมีผู้เนี่ยก็ถ้า ปลากัดบางตัวถ้าว่านอนที่ก้นพื้นมากๆเนี่ยตะเกียบเขาจะ
อ๋อไม่สวยละ
ใช่เพราะว่าการ
อ๋อ ได้อีกเทคนิคหนึ่งนะคะเพื่อนๆ
เพราะการ
คือถ้านอนพื้นมากๆไม่ดี
ก็เวลาเขาอึหรือว่าเขาขับถ่ายออกมามันจะไปอยู่ที่ก้นพื้นหมดแล้วไอ้พวกนั้นก็จะเป็นเขาเรียกแอมโมเนีย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
เป็น ถึงจะไม่โอ้แต่
เชื้อโรคอะแหละพูดง่ายๆเออ
ใช่ใช่ ก็เวลาถ้าเราไม่มีผู้ให้เขาพักอยู่ระหว่างกลางๆ
ค่ะ ให้เขาเหนือลอยขึ้นมาหน่อย อ๋อค่ะ
ก็อาจจะทำให้ตะเกียบ
อุ้ยเทคนิคค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก็คือกลางฝนเลยเนาะ
เนี่ย กลางฝนเลยครับ
อ๋อมีถ่วงเล็กน้อยด้วยอิฐ ค่ะ
ก็ทำให้เหมือน
นี่ป้าตุ้ยให้ดูหลังคานะคะเพื่อนๆก็คือแบบนี้
ก็คือสแลนทั่วไปครับบางแสง
อ่า
70%ที่ว่าคือ
ค่ะ
บางปกติเราจะปิดไปครึ่งหนึ่งการโดด
อ๋อถ้าเรามีตัวแล้วเราจะปิดไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับปิดไว้แล้วก็จะมีตะกงตะแกรงก็การโดดอะไรธรรมดาเนี่ยครับก็คือเพราะว่าโดยปกตินิสัยปลากัดอยู่แล้วพอถูกน้ำใหม่ถูกอะไรมาแล้วเขาก็จะมี
นั่นนี่แบบนี้เลย ก็โดด อ๋อเราก็จะกันเป็นลักษณะแบบนี้อ๋ออันนี้คือฟอร์มนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เทียบนะอันนี้คือเตรียมไว้ฟอร์ม
เราก็จะกัน อันนี้คือฟอร์มไม่ใช่เทียบถ้าเทียบเราจะอยู่ในห้องเพาะพันธุ์
ไปดูกันดีกว่า
อันนี้ก็คือปลาที่ว่า
ป้าตุ้ยต้องแอบเลยวอร์ดใหญ่มากอะ
ครบ ครบกำหนดในการที่จะหากิน นะครับ
ไม่รู้เพื่อนๆจะพอเห็นไหมนะคะมีลูกเล็กๆด้วย อ่ะโอเคครบกำหนดปล่อยพอดี
เนี่ย ก็คือเนี่ยแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่โอ้โหคนบ่งตรงนะปลากัดเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าประงบประงมอะไรมากเนี่ย
อ่ะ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 
สังเกตไหมเช้ามาทีตายเฉย
อ่ะฮะ อ่อนแออ่อนแออ่อนแอโอ้ยอย่าไปดูแลมันมาก
<laughs> ก็คือพอเราเทียบไปเงี้ยปุ๊บเราก็จะเทเลย
เทเลยเทเลยแบบนี้เลยง่ายๆเลย
นะครับ ง่ายๆเลยแต่ก็คือเลือก
ไม่เก็บพ่อขึ้นเหรอคะ
พ่อเรา เดี๋ยวเราต้องดูว่า
ลงไปแล้วหนึ่งพ่อ
ลงไปแล้วหนึ่งพ่อ
งั้นเราเก็บพ่อนี้ขึ้นก็แล้วกัน
เราเก็บพ่อเลดดากอน
เลี้ยงไว้สักพ่อหนึ่ง สวยมาก
อันนี้คือเลดดากอน
โอ้สวยมากสวยมากขอดูในมือได้ไหมคะ Red Dragon ค่ะเพื่อนๆว้าว มีต่างชาติถามหาอยู่นะคะ
ครับตอนนี้เขาเรียกว่าตลาดขาดแคลน
อืม
อันนี้
นี่ค่ะ แล้วเราก็ปล่อยเลย สรุปว่า2คอกอยู่ในนี้นะ นี่ตัวเล็กๆ เห็นเลยนะคะ สีขาวๆ
เนี่ยเราก็จะปล่อยแต่แค่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องอุณหภูมิ สัตว์น้ำทุกชนิดนะครับสัตว์น้ำทุกชนิด
ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยคืออุณหภูมิถ้าเขาเรียกว่าอุณหภูมิไม่ balance หรือว่าไม่นั่นกันก็เขาเรียกว่าอาการ
อย่าให้อุณหภูมิเปลี่ยนฉับพลัน
อาการน็อกน้ำ
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงได้เอากระป๋องมาลอยเอาไว้ในกะละมัง
ก็คือ มาลอยไว้ก่อนก็คือเราลอยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เพื่อปรับอุณหภูมิให้มันเป็นอุณหภูมิเดียวกันนะคะน้ำข้างนอกกับน้ำข้างใน
อ่า ใช่ อ่า
แล้วเราก็เท
เราก็เทเลย
ง่ายๆแบบนี้ หอย เหลืออีกคอกนึง
ก็เนี่ยเราก็จะทำปลาตลาดพร้อมกับปลาพัฒนาไปเรื่อย
ปลาพัฒนาก็คือความสุขของเรานะคะ ปลาตลาดก็คือรายได้ของเรา
ๆใช่
เมื่อเรามีรายได้แล้วเราก็เอาไปซื้อสัตว์ชนิดอื่นๆมาเลี้ยงให้เป็นความสุขของเราอีก
ครับ
วนเวียนไปมาก็เป็นเรื่องของความสุขของเรานั่นเอง
ใช่ครับแต่ว่าถ้าทำเขาเรียกว่าทำอะไรขัดแย้งกับความสุข
<laughs> ค่ะ
มันจะทำ
จะอยู่ได้ไม่นาน
ใช่
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ คลิปหน้านะคะ คุณจิตรกรจะพาเราไปทำน้ำเขียวค่ะเพื่อนๆ น้ำเขียวเพื่อทำลูกไลอย่างที่เพื่อนๆรอคอยนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะ สำหรับวันนี้ป้าตุ้ยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ